มารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลาย ผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงคุ้มครองสอดส่องดูแลเรา ด้วยความรักและเมตตาอย่างยิ่ง โปรดประทานพละกำลัง ความสว่างและสติปัญญา เพื่อเราจะได้เรียนรู้วิชาการในวันนี้ โปรดอวยพระพรให้เราก้าวหน้าในชีวิต อย่างซื่อสัตย์สุจริตและเป็นคนดี โปรดอวยพระพรประเทศชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ บิดามารดา และครูอาจารย์ของเรา โปรดให้ประชาโลกมีความรักต่อกัน และผดุงไว้ซึ่งสันติภาพในความคุ้มครองของพระองค์ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ จัดการศึกษาเชิงนวัตกรรม ตามจิตตารมณ์คุณค่าพระวรสาร อัตลักษณ์ของโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ ซื่อตรง เรียบง่าย การงาน รักเมตตา รู้คุณ เอกลักษณ์ของโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ มารยาทดี มีวินั สวัสดีค่ะมาเซอร์และคุณครู สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
นักเรียนป .5 ป .6 ซ้ายหัน นักเรียนชายม .1 ม .2 ม .3 กลับหลังหัน นักเรียนในดงสองนะครับ หันหน้า ทางเดิมครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่นะครับวจนะพิธีกรรม เนื่องในวันพระคัมภีร์และฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโลนะครับ ขอนักเรียนสำรวมจิตใจในการเข้าร่วมพิธีครับ
นักบุญเปาโลเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นและอุทิศตนในการประกาศถึงอาณาจักรของพระเจ้า มุ่งมั่นจะบรรลุถึงอุดมการณ์ไม่ว่าจะลำบากเพียงใด สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านคือพระเจ้า และในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ ด้วยความเสียสละตลอดชีวิต หลังจากกลับใจ ท่านรู้ดีว่าตนได้รับมอบหมายให้ทำงานใด และไม่ยอมให้สิ่งใดมาขัดขวางการทำงานนั้น ไม่ว่าจะเป็นความยากลำบาก ความเหน็ดเหนื่อย ความทุกข์ทรมาน ความยากจน หรือการเสี่ยงตาย ความยากลำบากเหล่านี้มิได้ทำให้ความรักของท่านที่มีต่อพระเจ้าลดน้อยลง ตรงกันข้ามกลับทำให้ท่านยินดีรับความยากลำบากดังกล่าว เพราะช่วยท่านให้คล้ายกับพระอาจารย์ผู้ทรงรับทรมานและถูกตรึงบนไม้กางเขน เปาโลรู้ดีว่ากระแสเรียกที่ท่านได้รับนั้นไม่เหมือนของผู้ใด ทำให้ท่านมีความกระตือรือร้น เปาโลภูมิใจในความรับผิดชอบ ดูแลกลุ่มคริสตชนหลายกลุ่มด้วยความถ่อมตน และกล้าเสนอตนเป็นแบบฉบับสำหรับคริสตชนที่ท่านสอนให้กลับใจ ในขณะเดียวกัน ท่านสำนึกอยู่เสมอว่าท่านไม่เหมาะสมในการเป็นสาวกของพระเยซูเจ้า เพราะในอดีตท่านได้เคยเบียดเบียนพระศาสนจักรของพระคริสตเจ้า สำหรับท่านนักบุญเปาโล กิจการทั้งหลายที่ท่านทำสำเร็จนั้น ล้วนมาจากพระหรรษทานของพระเจ้าที่ทำงานในตัวท่าน เชิญเปิดหนังสือเพลงหน้า 20 20 บทเพลงเชิญถวายพระพร เชิญพนมมือค่ะ
เดชะพระนามพระบิดา และ พระบุตรและพระคริสต์
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสะโลนิกาฉบับที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลายเราขอร้องท่านให้ตักเตือนแก้ไขผู้ขาดวินัย จงให้กำลังใจผู้หวาดกลัว จงค้ำจุนผู้อ่อนแอ จงอดทนต่อทุกคน จงระวังอย่าให้ใครตอบแทนความชั่วด้วยความชั่ว แต่จงแสวงหาความดีให้แก่กันและกัน และให้แก่ทุกคน จงร่าเริงยินดีเสมอ จงอธิษฐานภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้ท่านทำสิ่งเหล่านี้ในพระคริสตเยซู พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
กับสวัสดีคณะเชอ คณะครู และนักเรียน ที่รักทุกท่าน วันนี้ เราจะนะครับ ฉลองพระคัมภีร์ และฉลองนักบุญเปาโลกลับใจ การกลับใจคืออะไรครับ การกลับใจก็คือการเปลี่ยนเส้นทาง เส้นทางที่เราเดินหลงทาง แล้วก็เรากลับมาเดินในทางที่ถูกต้อง นั่นแหละคือการกลับใจ ใน พุทธศาสนาก็มีตัวอย่าง บุคคลคนหนึ่งที่ กลับใจ ก็คือองคุลิมาล ที่เขาพยายามเขาได้ฆ่าคนจำนวนมาก และพยายามจะฆ่าพระพุทธเจ้าด้วย แต่ เมื่อได้รับ การอบรมสั่งสอนเขาก็กลับใจ กลับมาเป็น ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นนักบุญนั่นแหละครับ เช่นเดียวกันนักบุญเปาโลก็เช่นเดียวกัน ก็ คิดว่าตัวเองทำดี แต่เมื่อพบกับพระเยซูแล้ว เขาก็เปลี่ยนเส้นทางชีวิตจนกลายเป็นนักบุญ นักบุญเปาโลจดหมายของนักบุญเปาโลที่ได้เขียนให้กับบรรดาคริสตชน หลายๆฉบับก็กลายเป็นพระคัมภีร์ พันธสัญญาใหม่ วันนี้จึงมีความสำคัญถ้า นักเรียนหรือคุณครู จะได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น เรา ถ้ามีเวลาเราลองอ่านพระคัมภีร์ดูนะครับ ในพระคัมภีร์โดยเฉพาะพระธรรมใหม่เป็น สิ่งที่เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระวรสารทั้ง4ฉบับ และจดหมายของบรรดาพระสาวกของนักบุญเปาโลนักบุญเปโตรนักบุญยอห์น เหล่านี้เป็น สิ่งที่จะช่วยเราให้ความสว่างในชีวิตของเรา ถ้าหากมีเวลาก็ ลองอ่านดูนะครับ การอ่านพระคัมภีร์เป็นการ ศึกษา พบพระเจ้าโดยทางพระวาจาที่อยู่ในพระคัมภีร์นั้นจะเป็นแสงสว่าง และเป็น หลักในการดำเนินชีวิตของไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นชาวคริสต์เท่านั้นแต่ถ้าเราได้อ่านพระคัมภีร์แล้วเราจะได้พบอะไรใหม่ๆมากมายนะครับ ก็ในโอกาสวันพระคัมภีร์และฉลองนักบุญเปาโลกลับใจนี้ ให้เรามีหลักยึดมั่นในชีวิตเรา มีหลักอะไรบ้างในชีวิตทุกๆวันนี้ถ้าไม่มีหลัก เราจงหาหลัก ที่จะยึดมั่นนำชีวิตเรา พ่อก็แนะนำให้อ่านพระคัมภีร์เยอะๆแล้วจะได้แสงสว่างจะได้มีหลักยึดมั่นในชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิต ในโลกปัจจุบันนี้ ด้วยการนำของพระจิตเจ้าโดยผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์นั้นเราจะได้พบพระวาจาที่จะได้ช่วยเราให้สามารถเดินไปได้อย่างถูกต้องและมั่นคงในชีวิต ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกๆคน ให้เราทุกคนพร้อมใจกันภาวนาวอนขอพระเป็นเจ้าพระบิดาของเรา พระองค์ทรงรักเราและทรงทราบความต้องการของเรา ให้เราถวายพระสิริรุ่งโรจน์การสรรเสริญและโมทนาคุณพระเจ้าพร้อมกับท่านนักบุญเปาโลโดยอธิษฐานภาวนาต่อพระองค์ว่า
เพื่อองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 พระสังฆราชเปาโลทวัชสิงสา บรรดาพระสังฆราชและพระสงฆ์ทุกท่าน ซึ่งมีหน้าที่ปกครองดูแลพระศาสนจักร ขอพระเจ้าโปรดให้ทุกท่านได้ใช้พระพรต่างๆ ด้วยความปรีชา ความสุขุมรอบคอบ ความรัก และความอ่อนโยน ตามแบบอย่างของพระคริสตเจ้าเสมอ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ขอพระเจ้าประทานสันติสุขให้บังเกิดขึ้นแก่ทุกมุมโลก ทุกสังคม ขอความทุกข์ร้อนใดๆ ได้รับความบรรเทาด้วยน้ำใจไมตรี และด้วยการช่วยเหลือและแบ่งปัน ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อโมทนาคุณพระเจ้าที่โปรดให้คณะเซอร์เซนต์ปอลเดชาร์ดำเนินพันธกิจด้านการศึกษา ปฏิบัติภารกิจอบรมสั่งสอน และอภิบาลจิตใจให้แก่เด็กและเยาวชนทั่วโลก ขอพระองค์ประทานปรีชาญาณแด่คณะเซอร์ทุกท่าน และขอให้จิตตารมณ์ของคณะแพร่ขยายไปอย่างกว้างขวาง ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อพวกเราทุกคนที่ร่วมใจภาวนาณที่นี้ จะได้มีพละกำลังเข้มแข็ง ทั้งกายและใจ ในการเสริมสร้างความดี ความรัก มีใจเมตตา ปฏิบัติดีต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้าง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่กันและกันเสมอ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า ที่โปรดประทานนักบุญเปาโล ผู้เป็นเสาหลักของพระศาสนจักร และเป็นองค์อุปถัมภ์ของเรา ขอท่านนักบุญเปาโล โปรดช่วยให้เราก้าวหน้าในการใฝ่เรียนรู้ เป็นผู้มีคุณธรรม และเป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ขอเชิญเงียบสักครู่ และภาวนาเพื่อความต้องการส่วนตัวของเราแต่ละคน ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เชิญเปิดหนังสือหน้า 11 1 1 เชิญภาวนาพร้อมกันค่ะ
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด อาเมน
ข้าแต่พระเยซูเจ้า ผู้ลูกขอสรรเสริญพระองค์ที่ทรงประทานพระเมตตา อันยิ่งใหญ่ให้แก่นบุญเปาโล โดยการเปลี่ยนแปลงท่านจากผู้เกลียดชังพระองค์ มาเป็นอัครสาวกผู้ร้อนรนของพระศาสนาจักร ส่วนท่านนักบุญเปาโลผู้ยิ่งใหญ่ ขอโปรดให้พวกลูกมีจิตใจซื่อสัตย์ต่อพระสถาน กลับใจจากความผิดและปฏิบัติตนเป็นศิษย์ที่มีจิตใจร้อนรนต่อคำสั่งสอนของพระเยซูคริสต์เจ้า
เชิญเปิดหนังสือหน้าสุดท้าย บทภาวนาแด่นักบุญเปาโลอัครสาวก ข้า
ข้าแต่ท่านนักบุญเปาโลอัครสาวกผู้ศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้สอนโลกทั้งโลก
ด้วยคำสั่งสอนแห่งความรัก และความเมตตาของท่าน โปรดฟังคำภาวนาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ปรารถนาเลียนแบบชีวิตของท่าน ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความหวังในคำภาวนาที่ท่านจะทูลเสนอแด่พระอาจารย์เจ้าและพระนางมารี พระราชินีแห่งคณะอัครสาวก โปรดเถิดท่านผู้เป็นนักปราชญ์สอนชนต่างศาสนา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญชีวิตด้วยความเชื่อ และโปรดให้ความรักดำรงอยู่ในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายเสมอ ท่านผู้เป็นภาชนะที่พระเจ้าทรงเลือกสรร โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซื่อสัตย์ต่อพระหรรษทานของพระเจ้า เพื่อพระหรรษทานของพระเจ้าจะบังเกิดผลในตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรู้จักรักและเลียนแบบท่านมากขึ้น เพื่อจะดำรงตนเป็นคนดี เปี่ยมคุณธรรม มีใจเมตตาแก่กัน โปรดให้ทุกคนรู้จักและสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นหนทาง ความจริงและชีวิต ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงทราบแล้วว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายไม่ไว้วางใจในพลังของตนเองเลย เดชะพระเมตตาของพระองค์ โปรดทรงคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พ้นภยันตรายโรคระบาดต่างๆ และบาปร้ายทั้งมวล ทั้งนี้อาศัยคำเสนอวิงวอนของท่านนักบุญเปาโล องค์อุปถัมภ์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน เชิญพนมมือค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณพ่อ คณะเซอร์ และเรียนเชิญผู้แทนครู นักเรียน พนักงาน ถวายดอกไม้แด่ท่านนักบุญเปาโลค่ะ เรียนเชิญค่ะ เชิญเปิดหนังสือหน้า 35 3 5 บทเพลงการกลับใจของชายคนหนึ่ง
ข่าวดีได้ประกาศมาถึงพวกเรา เป็นข่าวดีแห่งรักเรานิรันดร สิ่งที่พระองค์รักเรา ให้เรารักกันและกัน และเชื่อมั่นในพระเมตตา เพราะพระองค์บันดาลทุกสิ่ง ให้เกิดประโยชน์ล้ำค่าแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ นักบุญเปาโลได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเป็นดังคนงานของพระเจ้า ท่านเทศน์สอนเรื่องราวที่พระเยซูรักเรา ยอมรับเอาความไถ่ของชน การกลับใจของชายคนหนึ่ง ทำให้รู้ซึ้งถึงความรักพระคริสตเจ้า ผ่านทางธรรมข่าวดีได้ประกาศมาถึงพวกเรา เป็นข่าวดีแห่งรักเรานิรันดร สิ่งที่พระองค์รักเรา ให้เรารักกันและกัน และเชื่อมั่นในพระเมตตา เพราะพระองค์บันดาลทุกสิ่ง ให้เกิดประโยชน์ล้ำค่าแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ นักบุญเปาโลได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเป็นดังคนงานของพระเจ้า ท่านเทศน์สอนเรื่องราวที่พระเยซูรักเรา ยอมรับเอาความตายไถ่ของชน การกลับใจของชายคนหนึ่ง ทำให้รู้ซึ้งถึงความรักพระคริสตเจ้า ผ่านทางธรรมข่าวดีได้ประกาศมาถึงพวกเรา เป็นข่าวดีแห่งรักเรานิรันดร สิ่งที่ พระองค์รักเรา ให้เรารักกันและกัน และเชื่อมั่นในพระเมตตา เพราะพระองค์บันดาลทุกสิ่ง ให้เกิดประโยชน์ล้ำค่าแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ นักบุญเปาโลได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเป็นดังผลงานของพระเจ้า ท่านเทศสอนเรื่องราวที่พระเยซูรักเรายอมรับเอาความตายไถ่พ้องชน การกลับใจของชายคนหนึ่ง ทำให้รู้สึกถึงความรักพระคริสตเจ้า ผ่านทางท่านข่าวดีได้ประกาศมาถึงพวกเรา เป็นข่าวดีแห่งรักเรานิรันดร์ สิ่งที่พระองค์รักเรา ให้เรารักกันและกัน และเชื่อมั่นในพระเมตตา เพราะพระองค์บันดาลทุกสิ่ง ให้เกิดประโยชน์ล้ำค่าแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ นักบุญเปาโลได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเป็นดังผลงานของพระเจ้า ท่านเทศสอนเรื่องราวที่พระเยซูรักเรายอมรับเอาความตายไถ่พ้องชน
กราบขอบพระคุณคุณพ่อเปโตร ชัยยศเจริญกุล ที่ให้เกียรติเป็นประธานการงานวจนพิธีกรรมในวันนี้ และกราบขอบพระคุณคณะเซอร์ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ